เป็นรุ่น SWB ค่ะ สีขาวคันนี้เลยค่ะ วันนี้แต่งเสร็จแล้วนะ เราแต่งคันนี้อะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มมานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในว่านอกเป็นกุญแจ push start นะคะ วันนี้ก็จะลิงก์ทั้ง หน้าจอ 10 คันนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะอยากแต่งภายนอกหรืออัปเกรดภายใน ยินดีให้คำแนะนำ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปุ้ยมิตซูตามใจยามค่ำคืนอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่แต่งรถคันนี้เลยค่ะ ไทรตันตอนเดียว 4 wheel นะคะ เป็นรุ่น SWB ค่ะ สีขาวคันนี้เลยค่ะ วันนี้แต่งเสร็จแล้วนะคะ พร้อมส่งมอบพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้ก่อนที่เราจะไปส่งมอบพรุ่งนี้ เราแต่งคันนี้อะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าเราก็ เป็นรุ่นช่วงสั้นก็จะเป็นหน้าขาวๆแบบนี้แบบเดิมๆนะคะ คันนี้พิเศษคือติดวินด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ สวยนะคะ เก็บเรียบร้อยวินร้านนี้แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดวินก็ติดต่อปุ้ยมาได้นะคะ ซื้อรถไปแล้วอยากติดวินเพิ่มก็ติดต่อมาได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะคันนี้ก็ ด้านนอกก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนะคะ สเปคยางก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็น ยางโตโยต้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในตัวนี้อัปเกรดเยอะมากๆเลยค่ะ เริ่มจากด้านนอกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดู นี่ เอาเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะรถล็อกกระจกพับนะคะ อันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มมานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในว่านอกจากกระจกพับไฟฟ้าด้านในเราอัปเกรดอะไรเพิ่มมาอีกนะคะ ด้านในเลยนะคะ เป็นกุญแจ push start นะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าอัปเกรดเยอะมากๆเลยค่ะคันนี้แล้วก็เปลี่ยนเรือนไมล์ไทรตันนะคะ ตัวนี้ก็จะลิงก์ทั้ง หน้าจอ เรือนไมล์แล้วก็หน้าจอ Android แล้วก็พวงมาลัยทุกปุ่มสามารถใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลยค่ะ อัปเกรดแล้วก็ช่องเสียบ สายชาร์จ ลูกค้าติดเพิ่มมานะคะ ด้านบนก็จะติดเป็นกระจกปรับแสง แล้วก็จะมีกล่อง เก็บแว่นตา นะคะ ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการอยากแต่งแบบไหน แจ้งมาได้เลยค่ะ อันไหนที่เราแต่งให้ได้เราหาร้านให้ได้ แล้วก็เป็นช่างที่ เป็นมืออาชีพจริงๆ เพราะว่าเราแต่งเดือนหนึ่ง ทั้งของทีมงานเดือนหนึ่ง 60 ถึง 70 คันนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นะคะ ยังไงปุ้ยก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะอยากแต่งภายนอกหรืออัปเกรดภายใน ยินดีให้คำแนะนำดูแลปรึกษานะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 092-261-2342 ปุ้ยมิตซูตามใจ วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าคันต่อๆไปปุ้ยจะนำรถไปแต่งที่ไหนแต่งแบบไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ